ตอนนี้นะครับเปิดประเด็นร้อนกันก่อนครับคุณผู้ชมสำหรับกรณีของการวิสามัญนักค้ายาเสพติดครับ เปิดประเด็นกันที่กรณีของคนร้ายถูกวิสามัญเสียชีวิตนะครับหลังจากพยายามที่จะยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ขณะที่ทำการล่อซื้อยาเสพติดครับ เหตุวิสามัญดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ 199 หมู่ 5 ตำบลแจระแม อำเภอเมืองอุบลราชธานี ซึ่งเป็นบ้านของนายสุริยัน วสุรี คนร้ายซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีวิสามัญจนเสียชีวิต ขณะเข้าทำการล่อซื้อยาเสพติด เนื่องจากสืบทราบว่านายสุริยันคนนี้นะครับเขาลักลอบจำหน่ายยาบ้าในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี แต่นายสุริยันไหวตัวทันแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเปิดทางหลบหนีเข้าไปในป่าหลังบ้านจนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงตอบโต้จนเสียชีวิต จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบกับอาวุธปืนขนาด 9 มม ไม่ทราบยี่ห้อตกอยู่ 1 กระบอก พร้อมกับปลอกกระสุน แล้วก็ยาบ้ารวม 151 เม็ด นอกจากนี้จากการตรวจสอบก็ยังพบอาวุธปืนขนาด.38 อีก 1 กระบอก และปืนแก๊ปอีก 1 กระบอกอยู่ภายในห้องนอน จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นของกลางครับ
ส่วนที่